สวัสดีค่ะ วันนี้มา เมื่อวานน่ะโอไปซื้อกับข้าวใช่ไหมแล้วอยากให้ดูว่าโอไปได้อะไรมา แล้วนี้แบบดีใจมากเลยมันแต่มันก็มีมาทุกปีนะ ทุกปีเลยแต่เมื่อวานเนี่ยไปเจอที่ร้าน Lidl ถ้าใครอยู่เยอรมันก็จะรู้ว่าร้าน Lidl นะ มี ทั่ว ทั่วเยอรมันนะมีทุก ที่ไหนก็มีร้าน Lidl อะ <laughs> มีทั่วเยอรมัน ผมก็เลยไปได้สิ่งนี้มา คือว่าดีใจมาก เพราะมันของชอบชอบกินเป็นของกินอะชอบกินมากๆเลย ไปได้มาอันนี้ ลิ้นจี่ <laughs> ชอบมากเนี่ย ก็เลย โหทำเออเออคิดว่า เอามาต้องซื้อแหละไม่ซื้อได้ยังไงล่ะของโปรด แต่ว่าบางคนเขาก็จะไม่ชอบนะเพราะของแบบเขาก็จะแบบคิดว่ามันจะมีแบบ สารอะไรเงี้ยมียา อะไรเงี้ยเราก็โหถ้าพูดถึงว่าถ้ามียามีสารนะนะที่เมืองไทยอ่ะถ้าเราซื้อกินอ่ะรูปสวยๆอ่ะก็มีมียามีมีสารทั้งนั้นเนาะ อันนี้มันก็จะแบบว่ามันก็มาไกลนะคะ นี่มันมาจากประเทศ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้พ่อทุนบอกว่าโอก็ไม่ได้ดูนะโอเห็นแค่ลิ้นจี่โอก็นึกว่ามาแบบว่า แต่โอเคยดูในคลิปอะมีอะในที่ตุรกีอะมันก็มีอะโอคิดว่าเฮ้ยคงมาจากตุรกีมั้งโอก็พูดนะแล้วแล้วพ่อทุนบอกไม่ใช่ เธออ่านดูดีๆสิ อ๋อมาจากมาดากัสการ์เว้ย <laughs> มาจากประเทศมาดากัสการ์ลิ้นจี่โอ้โหแบบ ถูกแบบถูกใจมากเลยไปเจอปุ๊บเข้าไปแล้วไปเจอมันก็วางแบบประมาณมีประมาณ เป็นถาดนะถาดใหญ่ๆวางอยู่ แล้วก็มีเป็นลังเล็กๆสองลังวางอยู่ ผมก็เลยหยิบหยิบใส่ถุงมา <laughs> ท่านบุญก็ช่วยกรอกด้วยนะท่านบุญก็ช่วยหยิบใส่ถุงมา <coughs> ต้องบอกว่า อ่าต้นบุญพูดว่าอะไรรู้ป่ะเออ เขาพูดว่าอะไรถั่ว คาทัสเนียนเอ้คาทัสเนียนมามาไอ้ถั่วที่มันเป็นถั่ว ไอ้ถั่วเกาลัดอะ <laughs> ทั้งหมดทั้งบอกว่าอะไรแล้วนี่พ่อเขาบอกไม่ใช่ลูกอันนี้ลิ้นจี่ <laughs> ทั้งหมดไม่เคยเห็นเนี่ย แล้วก็ผมก็เลยซื้อมาเลยแบบแบบมันโลโลเขาเขียนไว้ว่าหนึ่งโลละ เก้าสิบเก้าเซนต์ก็เท่ากับว่าโลละหนึ่งยูโรแล้วเนาะเก้าสิบเก้าเซนต์ก็ตีไปซะหนึ่งยูโร ก็เท่ากับว่าโลละ ตอนนี้ถ้าเป็นไม่รู้ว่ามันค่าเงินบาทตายตัวอยู่ที่เท่าไหร่แน่แต่ว่าคิดว่าประมาณสามสิบห้าหรือสามสิบหกตอนนี้นะ ก็เท่ากับว่าโลละ สามสิบห้าบาทสามสิบหกบาทบ้านเราเนาะ เราก็เลยบอกโอ้ยต้องเอาต้องเอามาแต่เมื่อวานอ่ะแบบหยิบมาน้อยไปนิดนึงหยิบใส่ถุงใส่ถุงอะนะหยิบมาน้อยไปนิดแต่ก็ชิมไปมั่งแล้วชิมไปประมาณสักเมื่อวานนี้เมื่อวานตอนเย็นที่กลับมาก็ชิมไปประมาณ ก็เยอะก็ชิมไปประมาณหนึ่งอะเพราะว่าถ้ากะว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มีอะไรทำคลิปก็เลยแบบว่าเออเอาเอาเก็บไว้พรุ่งนี้มั่งไงเงี้ยก็เลย เออเพอเพอนี่ต้องมันไม่อยู่ต้องมันไปโรงเรียนเราก็เลยเออมาทำคลิปดีกว่าดูดีลูกมันอะ ลูกลูกใหญ่นะ เดี๋ยวดูก่อนมีลูกใหญ่ไหม เหมือนจะกินไปเมื่อวานหมดแล้ว มันก็ลูกประมาณ มันก็ประมาณหนึ่งอะ ลูกมันก็ใหญ่อยู่ประมาณหนึ่ง เนื้อข้างในมันก็ เนื้อข้างในมันก็ฉ่ำหวาน ฉ่ำหวานมาก อร่อย มันก็ โอ้ไม่รู้มันที่เนี่ยมันก็มีลิ้นจี่กระป๋องเงาะกระป๋องส้มกระป๋องอะไรเงี้ยที่มันทำจากกระป๋องกระป๋องอะนะ แต่ว่าถ้าจะกิน ก็ซื้อสดซื้อแบบอย่างนี้มากินดีกว่านะ มันก็ไม่ได้ พูดถึงว่าถ้าโลละสามสิบห้าบาทบ้านเรา มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ แพงเวอร์นะ มันก็ไม่ได้แพงเวอร์แต่มันไม่ได้สดเหมือนมาจากที่บ้านเราแค่นั้นเอง ถ้ามาสดๆแบบที่บ้านเรามันก็จะ นี่มันก็เหมือนแบบว่าคั่วมันเขาก็ตัดมานานแล้วอะไรเงี้ย โอ้เคยดูใน YouTube อะดูอยู่ใน YouTube ที่ นี่แหละมาทางจากประเทศทางนู้นอะ มามาจากที่แถบร้อนอะเนาะ อันนะมามาดากัสการ์ อะไรไม่รู้ประเทศหนึ่งอะรู้จำไม่ได้นานแล้วที่ว่าเปิดดูนานแล้ว ตอนที่เปิดดูตอนนั้น <coughs> มันมีช่องช่องหนึ่งที่ กาลิเลโอเขาพาไปดูว่าลิ้นจี่มาจากไหนต้นแบบต้นกำเนิดมาจากลิ้นจี่อะแต่จำไม่ได้ว่าชื่อประเทศอะไรอะมันจะมีอยู่รายการรายการหนึ่งของ ประเทศเยอรมันนะคะโอชอบดูมากรายการกาลิเลโอชอบดูมากเลย แล้ว เขาก็พาไปดูว่า ต้นกำเนิดของลิ้นจี่หรือว่าประเทศที่ทำลิ้นจี่ส่งออกในยุโรปอะอะไรเงี้ย ผมก็ ดูจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อประเทศอะไรเนี่ย หรือว่ามาดากัสการ์ก็จำไม่ได้เนี่ย <coughs> เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนื้อข้างในนะว่ามันฉ่ำหวานอร่อยขนาดไหน แกะให้ดูนะ นี่ อุ้ยน้ำแตกเลย <laughs> เห็นไหมอุ้ยกระเด็น อืม อืมน้ำ ไหลเยิ้มเลย ฉ่ำหวานมากอร่อย เดี๋ยวถ้าวันวันนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้าถ้าทำงานบ้านเสร็จอาจจะไปเอาไปเอาอีกก็ได้ ไปซื้ออีกอะเนาะ เพราะมันยังมีอยู่เพราะเมื่อวานมันก็ยังมีอยู่เยอะเลย นี่เห็นไหม ฉ่ำไหม ฉ่ำหวานอร่อยบางเม็ดบางบางลูกเม็ดมันก็เล็กนิดเดียวบางลูกมันก็เม็ดเบ้อเร่อเหมือนกันเม็ดใหญ่บางลูกก็เม็ดนิดนึงแต่ชิมนะชิมให้ดูนี่ ฉ่ำๆ อืม อร่อยค่ะ หอมหวานอร่อยมาก ผลไม้อะ เขาชอบกิน กับทุกอย่างเลยนะผลไม้ไทยอะ แต่ไม่ชอบอยู่ ไม่กี่อย่าง ไม่ชอบกินอยู่ก็ทุเรียนเพราะแพ้กลิ่นมันอะ แต่ทุราชินีเลยนะทุเรียนเนี่ยราชินี ผลไม้เลยแต่กินกินไม่ได้เหม็นเหม็นอะ เขาเคย เขาเคยแบบไข้ขึ้นไม่สบายอะ เพราะว่ากินทุเรียนอะเคยแบบโหไข้ขึ้นอะไม่ได้ไปโรงเรียนอะประมาณสองวันอะ แค่เดินไปโดนกินทุเรียนแค่นั้นอะ แพ้แพ้กินแพ้กินทุเรียนแต่แต่แต่ก่อนเป็นเยอะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะละ ไม่ค่อยเยอะเหมือนสมัยตอนเป็นเด็กๆจำได้ตอนเป็นเด็กโหแบบกลัวเลยอะกลัวทุเรียนไปเลยอะ <laughs> เพราะว่าไม่สบายเลยอะ คือแต่ก็สมัยก่อนอะแบบ เออ ผมก็จำไม่ได้แน่ว่า อืม โอไปบ้านน้าสะใภ้เขาชอบซื้อทุเรียนชอบซื้อทุเรียนมากินใช่ไหมแล้วโอว่า แบบมันกินมันเหม็นนะ <laughs> คนคนอื่นเขาก็หอมใช่ไหมแต่กินมันเหม็นแล้วโอแบบว่าไม่สบายเลยอะไข้ขึ้นเลยอะ แล้วเนี้ยเอ่อไปเล่นมั้งไปเล่นอยู่ที่บ้านน้าสะใภ้แล้วเขาซื้อมาไว้อยู่ในบ้านอะแล้วก็ได้กินอยู่อย่างนั้นอะกินเขาแล้วมันมันมีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กกันแล้วเราก็เออ แบบเหมือนอาการมันเหมือนคนจะไม่สบายอะมันไข้ขึ้นเลยอะไม่สบายเพราะว่ากินทุเรียนอะตอนเด็กๆอะจำได้เลยอะ แล้วก็เออ ผมเป็นคนที่แบบสมัยก่อนตอนเด็กอะเมารถมากเลยอะเมารถนั่งรถไปไหนก็แบบโหเมารถนั่งยิ่งรถนั่งรถเมล์นะเหมือนแบบนั่งรถไฟเหาะ <laughs> ท้องมันจะท้องมันจะมวนมวนอะไรเงี้ย แล้วหรือว่านั่งรถไปไหนไกลๆเงี้ยท้องมันจะมวนมวนแบบมันจะต้องออกอะ <laughs> ต้องอ้วกออกอะไรเงี้ยแบบเวียนหัวแบบ เป็นคนแบบเมารถมาก เมารถเมาเรือ เมาแบบเพอ เพอนั่งเครื่องบินมาประเทศเยอรมันเนี่ยแหละครั้งแรกอะ ก็ อาการอาการเมารถอะก็หายไปเลย <laughs> หายหายไปเลยอะหายไปแบบงงมากเลย แล้วก็ ไม่มีอาการเมารถเมาเรือเมาเครื่องบินกลับมาอีกเลย เออผลไม้ที่ชอบมากที่สุดเลยนะผลไม้ไทยที่ชอบมากที่สุดเลยโปรดปรานมากที่สุดเลยก็คือเงาะ เงาะที่ชอบมาก ลองมาก็ ผลไม้อย่างอื่นก็กินได้หมดอะชอบหมดแต่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวก็คือทุเรียน <laughs> ที่ไม่ชอบ นี่ดูนะ ช่ำไหมดูดิช่ำ หวานช่ำมากเลย อืมให้ดูเม็ดมัน เม็ดมันก็ประมาณเนี้ย เม็ดมันนะ แต่พูดถึงว่าโอ้ยังไม่รู้ว่าโอ้อยากรู้ว่าไม่รู้มันจะปลูกได้ไหม ถ้าเอาใส่กระถางไว้แล้วปลูกเอาวางไว้ในบ้านแล้วมันจะขึ้นไหม ไม่รู้เหมือนกัน จะลองดู ที่ว่ามันจะขึ้นไหม แต่มัน ไม่น่าจะขึ้นนะเนาะ ดูจากอาการแล้ว แต่ก็อาจจะลองดู บางบางลูกก็เม็ดเล็กนิดเดียว แต่บางลูกก็ เม็ดเบ้อเร่อเลย เม็ดข้างในอะนะ โอ้ย ฉ่ำ อุ้ย ฉ่ำมาก มันจะมีผลไม้แบบเนี้ย เข้ามา ที่ร้านลีเดนนะ มันจะมีมาแบบ ผลไม้แบบ มาจากเขตร้อนนะ บางทีก็มีส้มโอ ส้มโอก็มีมา แต่มันก็ อร่อยแพ้ที่บ้านเราอะนะ แต่มันก็แค่ กินแบบว่าหายาก แค่หายากกินนะเนาะ ถ้าเอากลับไปบ้านนะ เอากลับไปทีนะ โอ้ย ถ้าไปตลาดนัดนะ ซื้อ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 มาแบบว่าเต็มโต๊ะ แล้วพ่อก็บอกว่าคนซื้อมาเนี่ย กินให้หมดก่อนไหม แล้วที่บ้านเรามันจะมีนัด เอ่อ แถวบ้านนอกบ้านเราอะนะ มันจะมีนัดเช้ากลางวันเย็นเลยนะ <laughs> เขาก็จะซื้อซื้อมากินแบบบางทีก็นมหวานอะไรเงี้ย ซื้อมากินแล้วแบบมดขึ้นมั่งอะไรมั่งกินไม่ทันอ่ะ แต่ด้วยความที่แบบว่ายากอะเห็นแล้วแบบเห็นแล้วก็ยากยากใช่ไหมยากกินอะ ตอนนั้นตอนนั้นกลับไปตอนที่ท้องต้นบุญอะนะท้องต้นบุญได้สี่เดือนมั้งแล้วกลับไป มันมีเงาะโอ้ซื้อเงาะทุกวันเลยวันละสองกิโล <laughs> แล้วกินอย่างนั้นนะกินเงาะทุกวันเลยวันละสองกิโลอะ <coughs> ไม่รู้กินไปได้ไงแบบกินแบบหายากเลยอะ นี่ดูดิ เนื้อมันดูดินะ โอ้โหช่ำช่ำ อืม อืม เม็ดมัน ไม่แน่ใจว่ามันจะไปปลูก ปลูกแล้วมันจะขึ้นไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แต่เดี๋ยวโอจะเก็บเม็ดมันไว้แล้วลอง ลองเพาะดูว่าได้ผลยังไงอยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันจะได้เรื่องไหม โอ้โหฉ่ำมาก หวาน อร่อย เมื่อวานใช่ไหมพ่อต้นบุญที่พ่อต้นบุญโทรมา แล้วก็ไปซื้อกับข้าวใช่ป่ะ ก็โทรมาแล้วว่าใกล้จะถึงแล้วอย่าให้แต่งให้แต่งตัวเอ่อต้นบุญไว้ใช่ไหม พ่อต้นบุญขับรถมาถึง ถึงทางแยกจะเข้าบ้านละ เกิดอุบัติเหตุ <laughs> พ่อต้นบุญบอกว่าเขาอะขับมาจอดอยู่ตรงที่มันไฟแดงใช่ไหมแต่พ่อต้นบุญบอกว่าเขาอะก็จอดแล้วอะรถก็จอดแล้วแต่เขาอะ แบบ ไม่รู้อะว่ารถข้างหลังอะไม่รู้เขาคงจะเหม่อหรืออะไรไม่รู้ก็เลยแบบชนท้าย ชนท้ายนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีรอยอะไรมากมายแต่ว่าพ่อบอกว่าก็ต้องเอาไปอ่า พูฟเดี๋ยวก่อนนะ ภาษาไทย เอาไปเช็ค ต้องเอาไปเช็คที่ ที่บริษัท ที่บริษัทของ รถอะเนาะก็เหมือนแบบบริษัท ต้องเอาไปให้ บริษัทรถว่าเช็คว่าเป็นอะไรไหมแต่พอทุกคนอะไอ้คนที่ขับมาชนอะ เขาก็ให้เบอร์ติดต่อแล้วเขาก็อยู่หมู่เดียวกันนี่แหละ เป็นวัยวัยรุ่นเนาะอะเป็นวัยรุ่นอะ ก็ประมาณ เห็นพ่อบอกว่าก็ประมาณสามสิบกว่า ไม่รู้ว่าเขาเมื่ออะไร ทางที่ไฟอะไฟแดงทุกคนแต่เวลาถ้าไฟแดงเห็นไฟแดงมันก็ต้องชะลอแล้วก็เริ่มเหยียบเบรกอะใช่ไหม พ่อบอกว่าอยู่ๆอะพ่อพ่อจอดอยู่อะแล้วมันแบบพ่อแบบว่าขย่มเลยอะแบบรถปุ้มแล้วพ่อพ่อเออพ่อต้องบอกว่า พ่อเอาเอาแล้วคือแบบว่าอะไรเนี่ยแบบจอดอยู่ดีอะแล้วรถ <laughs> มันเป็นอะไรพ่อก็ลงไป ลงไปคุยกับเขานะ แต่เขาก็แต่เขาก็คงตกใจเขาก็ก็ไม่มีอะไรคือที่เนี่ยถ้ามันมีอะไรที่แบบอย่างนั้นอะเราก็ประกันใช่ไหมเราเรียกประกันเขาก็จะมีประกันเคลมอยู่แล้วก็เหมือนเมืองไทยแหละเนาะ เขาก็แลกเบอร์กันติดต่ออะไรเงี้ยอยู่หมู่เดียวกันเนี่ยค่ะแต่เราก็ไม่รู้ไม่รู้จักเพราะพ่อตมุนอยู่หมู่เกิดหมู่นี้โตหมู่หมู่นี้ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดจนอายุสี่สิบสี่สิบสี่ปีเนี่ย เขาก็รู้จักมาทุกคนแต่เขาไม่รู้จักคนนี้แบบบางทีอะ บางคนบางคนเขาก็มาเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมแล้วเราพ่อก็ไม่รู้จักอะไรเงี้ย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเขาว่าเขา มาจากที่ไหนหรือเขามาเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ แต่งตัวต้องบุญเสร็จแล้วก็โทรมาบอกว่าเออจะถึงบ้านแล้วถึงแยกแล้วเนี่ย ไอ้ถึงไฟแดงแล้วไฟแดงแล้ว ผมก็รอ เอ๊ะทำไมไม่มาวะ ก็ลงไปรอข้างล่าง มันหนาวใช่ไหมต้องบุญก็อืมแบบก็บอกว่าเออรอเดี๋ยวพ่อมาซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ไม่มีก็เมื่อวานก็ดูก็ไม่มีรอยไม่มีอะไร แต่มันก็ต้องเอาไปเช็คกันนะถ้าเป็นอะไร เราก็จะได้ บอกเขาเราก็จะได้ รับผิดชอบนะเขาก็มีประกันนะเขาก็ว่าเขาก็ไม่ได้นั่นอะไรพ่อก็คุยกับเขาไว้แล้วเรียบร้อยเขาก็แลกเบอร์โทรกัน ก็อย่างเงี้ยนะคนเรามันก็ ไม่รู้อะเวลา อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา บางทีเราระวังแต่เขาไม่ระวังเงี้ยเนาะมันก็ไม่รู้อะ ก็อุบัติเหตุอะนะอุบัติเหตุเขาก็เรียกอยู่แล้วอุบัติเหตุอะนะ อย่าประมาทนะ อืม เม็ดใหญ่ หมอบอกพ่อว่าไม่เป็นไร รถเราก็ไม่ได้เป็นไรพ่อก็ไม่ได้เป็นไร เราโชคดีไปเหมือนกับแบบว่า ว่าฟ้าแบบ แต่ว่าฟาดเคราะห์ก็มันยังไงอะมันก็ไม่ได้ หนักหนาอะไรแต่ว่าอืม แล้วรถเราอ่ะ พ่อเพิ่ง เปลี่ยนรถไปเมื่อปีที่แล้ว ปีแล้วหรือปีนี้วะ ปีที่แล้วดิใช่ ปีที่แล้ว รถเพิ่งจะได้ปีหนึ่ง ไม่เคยแบบเป็นแบบพ่อเป็นคนที่แบบถนอมของมากเพราะทุกเวลาใช้ของอะไรเงี้ยถนอมของมาก ระวังมาก นิดหน่อยไม่ได้ อ๋อเออแล้วก็เมื่อวานพ่อกลับมาใช่ไหม พ่อทุกมุนอะ <laughs> เขา พ่อทุกมุนอะเวลาที่เขาไปทำงานข้างนอกใช่ป่ะเขาจะต้องได้รถจากที่บริษัทอะ อ่าเขาต้องเอารถ ไปถ้าไปทำงานข้างนอกที่ไม่ได้นั่งอยู่ที่บริษัทที่ไม่ได้นั่งอยู่ที่ข้างใน ที่ทำงานนะ ถ้าไม่ได้ทำงานที่บริษัทพ่อก็จะได้เอารถอะจากบริษัทอะ ต้องไปตรวจงานใช่ป่ะ งานที่พ่อต้องมุนทำอะมันต้องไปตรวจงานที่เขาจะเอาสายไฟลงดินแล้วพ่อต้องมุนก็ต้องไปตรวจแล้วก็ไปเช็คอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ ที่บริษัทอะนะเขาไป ไปเพราะวันนั้นพ่อก็กลับมา <laughs> เขาก็จะมีใบใบเสร็จมาใช่ไหม มาที่บ้านเอ้ยไม่ใช่ที่บ้านเพราะว่าวันนี้เขาส่งไปที่ทำงาน เพราะมันเป็นรถบริษัท ส่งไปที่บริษัทพ่อทองพูนแต่วันนั้นนะพ่อทองพูนกลับมาพ่อทองพูนบอกว่าเออเนี่ยเออฉัน ฉันนะขับรถที่บริษัทอะ เออเร็วมากนะฉันคิดว่าเพราะว่าฉันไม่เห็นแต่ฉันผ่านไปแล้วอะฉันเพิ่งเห็นอะไรเงี้ยว่ามีกล้องตั้งอยู่ <laughs> พ่อบอกว่าเนี่ยต้องโดนแน่ๆเลยอะอะไรเงี้ยต้องโดนแบบต้องโดนต้องมีใบเสร็จส่งมาแน่ๆแล้วพ่อต้องดูแค่เขาเขาเขาพูดว่าเออเขาก็กะว่าต้องโดนแน่ๆมันต้องเป็นกล้องแน่ๆอะไรเงี้ย แต่พ่อก็เมื่อวานพ่อก็ได้รับจดหมาย ที่เขาส่งมาที่ทำงานนะ ว่าคาเชียร์ที่บริษัทเอามาให้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่า เปิดดูโดนไปร้อยยูโรมั้งคงจะขับเร็วมากอะโดนไปหนึ่งหนึ่งเออ เหมือนแต้มอะมันจะมีห้าแต้มใช่ไหมแล้วโดนหักไปหนึ่งแต้มเลยเพราะว่าขับเร็วมาก <laughs> แล้วผมว่าคือแบบว่า คงจะขับเร็วมากจริงๆอะเร็วแบบ เร็วจนแบบว่าโดนไปหนึ่งร้อยยูโรโดนไปได้ยังไงวะเนี่ย บอกว่าเออ พ่อบอกว่าเออสิ้นปีแล้ว เหมือนฉันต้องแบบเหมือนแบบว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดูเม็ดนี้ดิ เม็ดเล็กนิดเดียวเอง เราก็เลยเออเราก็โอก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอก ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปนะ เราก็บอกว่าเออเนี่ยยังไง ปีดินสิ้นปีปีนี้โอก็ ทำบุญก็ทำบุญนะเนาะ ก็วันนั้นแบบทำบุญไปที่วัดพระบาทน้ำพุแล้วนี่โอก็มีโครงการว่าโอจะทำบุญ ให้กับโรงเรียนอีก แต่ยังไม่รู้ว่า มีที่โรงเรียนที่บ้านโออะเขาไอ้นี่ เขาสร้างอาคารใหม่โรงเรียนนี้โอเรียนมาเลยนะเป็นโรงเรียนที่โอเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย เขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะจะจะส่งไปร่วมทำบุญไปสร้างโรงเรียนด้วย แต่ตอนแรกกะว่าอืม จะส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมเพราะสำหรับที่ให้กับผู้ป่วยที่อะไรอะ ผู้ป่วยที่ขาดแคลนอะไรนะนั่นเนาะ ที่เขาก็จะไปรักษาอะไรเงี้ยก็ว่าจะส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชตอนนี้คิดว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวส่งไปที่โรงเรียนก่อนเพราะว่าเขา จะสร้างอาคาร อืม อร่อย เหมือนแบบว่าพ่อสมมุติก็เลยบอกอืม เดี๋ยวเราต้องทำบุญแบบสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบจะได้ส่งผลให้ปีหน้าจะได้แบบ ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรกับชีวิต อืม มันฉ่ำ อืม เม็ดนี้ เม็ดนี้แค่นี้อ่ะ นิดเดียว <laughs> เมื่อวานบอกกับต้นบุญกินต้นบุญไม่กินต้นบุญไม่ชอบ คงจะแบบรสชาติมันคง ไม่ถูกปากนะ มันคงจะแบบเพอใส่เข้าไปในปากมันแย่ๆเขาก็เลยไม่ชอบมั้ง ต้นบุญชอบกินผลไม้อยู่ไม่กี่อย่าง ส้ม แล้วก็ ลูกสาลี่อะ ชอบมากอืม อันนี้ลูกใหญ่แล้วก็เม็ดใหญ่มาก อืม ดูเลย เม็ดไปเลย คลิปนี้ก็โหยี่สิบสองนาทีละ ไปแล้วนะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เพราะว่า จริงๆอ่ะโอก็กินไปเยอะแล้วนะเมื่อวานเราซื้อมาแบบประมาณเกือบ เกือบสองกิโลได้อ่ะ <laughs> โอ้กินไปเมื่อวานตอนเย็นอ่ะ แล้ววันนี้ก็กะว่าเออเก็บไว้ประมาณสักประมาณนี้ไว้เดี๋ยวทำ คลิปพรุ่งนี้ อืม ก็ให้ดูว่าเออเนี่ยแบบ เราแบบมันก็มีผลไม้อะไรที่แบบ แต่มันก็ไม่ได้ก็เหมือนที่บ้านเรามันก็จะมีมาช่วงหน้าหน้า แต่ช่วงเนี้ยช่วงหน้าเนี้ยมันก็จะมีมา มาจาก นี่อันเนี้ยมาจากมาดากัสการ์ ลิ้นจี่อันเนี้ยนะคะค่ะงั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ